ตอนนี้เราจะพาทุกท่าน มาที่ตำบลป่าสะแกตลาดกลางดงเสือ
หัวหน้าเสือระวังเสือค่ะมีเสือเหรอคะที่นี่
เป็นเสือเป็นคน
อ๋อ เสือเป็นคนไม่ใช่เสือเป็นตัว
ครับ ครับครับประมาณนั้น
อ๋อก็เลยชื่อว่าตลาดกลางดงเสือนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่
หัวหน้ามาที่นี่แล้วเราต้องระวังเสือไหมคะ
ไม่ต้องระวังเรามีผู้คุ้มกันอยู่แล้วครับ
เดินมาแล้ว
ปลอดภัยปลอดภัยครับปลอดภัยปลอดภัยไม่ต้องกลัว
ปลอดภัยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะโอ้โห เรามีผู้คุ้มครองด้วย3ท่านนั่นเองนะคะ
ก็คุ้มครองอยู่ทั้งหมด
ก็ จ้องคุ้มครองอยู่อย่างนี้แล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเขาบอกว่ามาที่ตลาดกลางดงเสือปั๊บเนี่ยมีไฮไลท์ที่แบบว่าย้อนยุคนิดนึงให้ดูใช่ไหมคะ มีอะไรคะอาจารย์คะ
อ๋อมีตลาดกลางดงเสือ มีร้านทองเก่า มีบ้านไม้สามชั้นนะตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ
อ๋อถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะไป
ไป
โอ้ยเรามาเจอคนแคะค่ะ ขนมครกนั่นเองนี่ไงกำลังแคะอยู่ ถ้าใครมาเที่ยวก็จะได้กินขนมแบบว่าพื้นที่นั่นเองนะคะแบบเป็นขนมครกแบบโบราณ
โบราณ
ทงแค่นี้เองนะคะ20 บาทเองนะคะโอ้โหเป็นคู่เป็นคู่ อันนี้คือร้านทองโบราณใช่ไหมคะโอ้โห นะคะขออนุญาตนะคะอันนี้ขายทองหยิบทองหยอดทองอะไรคะ
ทองแท่ง
อ๋อทองแท่งสวัสดีค่ะนี่เจ้าของเลยใช่ไหมคะคุณแม่คะ
ค่ะค่ะ
ทุกวันนี้ทองไปไหนหมดแล้วคะ
จะเก็บที่หนูใครจะมาเปิดไว้
อ๋อ ปิดไว้หนูนึกว่าเอาไปหมดแล้วนะคะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
มันไม่ได้ขายแล้ว
ไม่ขายแล้ว
ไปทำไร่แล้ว
ก็เป็นร้านดั้งเดิม
เสือดำไม่คุ้มครองแล้วเสือดำก็ไปแล้วเพราะว่า
เขาหนีแล้ว <laughs> เป็นญาติกันไง
ร้านนี้เป็นร้านที่เป็นเพื่อนกับเสือดำเป็นญาติ
อ๋อเป็นญาติกับเสือดำด้วยโอ้โหคุณแม่อยู่ทันไหมคะ
ก็ทันนะแต่ก็ไม่ค่อยจำได้หรอก
นะคะใครผ่านมาที่นี่ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะที่ร้านทองเก่าของเราขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปใช่ไหมคะครูเอกคะเรามีอะไรกันต่อนะคะอ๋อก็คือมาดูไม้ดั้งเดิม
จะเรียง
เรียง
เขาเรียงเลขเนี่ย
อ๋อมีเลขอันนี้ไม่ได้ใบหวยใช่ไหมคะหัวหน้า
อันนี้ถ้างั้นไม่ได้ไม่เข้าร่องเขา
อ๋อไม่เข้าร่องก็จะมีเลขเรียงไว้11 12 13 14 15คือดึงอันนี้มาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เอามาใส่ข้างบนนี้ แล้วก็ดึงออกมาเป็นสุดยอดมากเลยนะคะบุ๋มบอกเลยอันนี้ว้าวมากนะคะเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ นะคะนี่ค่ะเป็นแบบดั้งเดิมมาถ่ายรูปได้นะคะใครชอบแบบแนววินเทจหรือว่าถ่ายละครโบราณใช่ไหมคะก็มาได้ Action โอ้โห มาที่นี่ก็ได้บรรยากาศ
เดินไปเดินมาเสือชักขาลากนะ
<laughs> สามชั้นตรงนี้เป็นตรงกลางของหมู่บ้านไหมคะ
ใช่ครับสถาปัตยกรรมไทยผสมจีนกวางตุ้งครับ
浪奔浪流，万里滔滔江水永不。
จะต้องมีเหล่าเต็งนะฮะมีระเบียงนี้นะฮะทุกบ้านฮะเพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเป็นช่างมาจากเมืองจีนฮะ
อืม
ตลอดแนวนี้นะฮะ
ตลอดแนวนี้หมดเลย
ครับจะเป็นบ้าน ไม้นะฮะ2 ชั้น 3 ชั้นอายุ100 กว่าปี หลายสิบหลังฮะหลายสิบหลัง
อืม